สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกะกล่องของจิ๋วกัน หรือที่เขาเรียกว่า rement ใช่ไหม มันเป็นของที่ทำออกมาเสมือนจริง แต่ว่าเป็นไซส์เล็กๆค่ะ ไซส์จิ๋วฝ้ายชอบดูมากเลยค่ะใน YouTube ที่คนญี่ปุ่นเขาจะเอา rement หรือว่าของจิ๋วเนี่ยมาแกะโชว์ให้ดู แล้วก็เอามาเล่นทั้งทำอาหาร เพราะว่ามันจะมีเป็นเครื่องครัว จานชาม วัตถุดิบพืชผักผลไม้ หรือไม่ก็เป็นการช้อปปิ้ง เพราะว่ามันก็จะมีแบบเครื่องแต่งกาย รองเท้า เครื่องสำอาง อะไรต่างๆค่ะ แต่ว่ามาในไซส์จิ๋วหลิว ซึ่งน่ารักมาก นี่เลยที่เราจะมาแกะเล่นกัน มันคือเซตร้านสะดวกซื้อกุเดทามะค่ะ เป็นของกินจิ๋วสไตล์ไข่ขี้เกียจ ในกล่องนี้ก็จะมีมาให้เราทั้งหมด แปด เซต มาแกะกล่องกันเลยค่ะ อุ้ย โอ้อันนี้น่าจะเป็นเคาน์เตอร์ในร้านสะดวกซื้อนะคะ ที่เขาให้เราเอามาประกอบเอง เดี๋ยวฝ้ายจะดึงออกมาไว้ก่อน อู้อันนี้เป็นเหมือนเคาน์เตอร์อะไรเนี่ย นิตยสารเหรอ ไม่แน่ใจค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวดึงก่อนนะคะ มาเร็วมาเร็วอู้นี่เลย อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ หรือว่าสองอันนี้จะต้องมาประกอบกันเป็นอันเดียว แบบนี้ค่ะ นี่เลย อันนี้เป็นตัวอย่างที่เขาให้มานะคะ เมื่อกี้ก็คือเคาน์เตอร์อันนี้นั่นเอง กับอีกแผ่นหนึ่งสีฟ้าเป็นฉากด้านหลังค่ะ ประกอบยังไง ไหนซิต้นแบบอ๋อ มันน่าจะต้องใช้กรรไกรค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวฝ้ายกลับไปแล้วจะประกอบให้ดูนะคะ เพราะว่าไม่มีกรรไกรเลยค่ะ มีแต่มีด เรามาดูกล่อง rement กันดีกว่า เอาอันนี้แล้วกัน อันแรกปึ๊บเราก็จะต้องมาลุ้นนะคะว่าแต่ละกล่องจะได้เป็นเซตแบบไหน ตัวอย่างสี่แบบแรก แล้วก็อีกสี่แบบไหนดูซิ อันนี้เป็นเซตตู้ไอศครีมค่ะ อ๋อ มาเป็นตู้ไอศครีมนะคะ แล้วก็มีแบบโคนแบบถ้วยแบบกล่อง ข้างในนี้น่าจะเป็นตัวอย่างของเซตอื่นๆค่ะ ด้านหลัง ด้านหลัง เป็นกล่องไอศครีมให้มาประกอบเองนะคะ อันที่ต้องประกอบเดี๋ยวเรามาทำกันทีหลังแล้วกันเนาะ นี่เลย อู่มาเป็นตู้เลยอะแล้วอันนี้มีอันนี้มาด้วย เป็นขนมที่เขาให้มาแน่เลย แกะกัน อุ๊ย มันไม่ได้อยู่ด้วยกัน อ่ะโห มีการแยกที่อยู่อย่างเป็นสัดส่วนด้วยนะ แกะไงเนี่ย ไม่มีกรรไกรเลยค่ะ ใช้มีดแล้วกัน เสียงมีดน่ากลัวมาก เอ๊ะ ออกมาแล้ว นี่เลย อันนี้ <laughs> เป็นไอศครีม แบบเหมือนเป็นโคนที่หมุนหมุนหมุนขึ้นหรือเปล่า เหมือนของพวกกุลิโกะอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีหน้าไข่ขี้เกียจอยู่ตรงนี้ อุ้ยมันจิ๋วมาก ปิดฝา ฟรึบแน่ เวลากินก็เปิดออกมา อีกชิ้นหนึ่งเป็นไอศครีมในถ้วยนะคะ มีลูกเชอรี่อยู่ข้างบนนี้ด้วย บนหัวไข่ขี้เกียจ อันนี้เปิดไม่ได้ค่ะ มาพร้อมกับตู้ไอติมนะคะ เปิดปิดได้ แต่มีไอติมมาให้แค่นี้เนี่ยนะ ตู้อย่างกว้างเลยอะอะ ใส่เข้าไปในตู้ อุ๊ย เละเทะ เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อน ไว้ประกอบกล่องที่สอง อะไรอ่ะ มีขนมมาอีกแล้ว ชิ้นหนึ่งอ่ะ เอาออกไปก่อน สิ่งนี้มันก็คือ คืออะไร อุด้ง and rice ball อันนี้เป็นเหมือนกับโปสเตอร์โฆษณาเครื่องดื่ม ส่วนอันนี้หมากฝรั่งเหรอ มาดูข้างในเซตกัน อืม เราเอาเจ้าสามตัวนี้ออกมาก่อนนะคะ เขาแยกช่องมาให้เหมือนเดิมค่ะ เป็นสามส่วนอู้หูหูหูตะเกียบจิ๋วมาก อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มค่ะ มีไข่อ้วน มีรูปไข่ขี้เกียจทุกชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้ไข่ขาวยังใสกิ้งอยู่เลย เราเอาที่เหลือออกมาค่ะ น่าจะต้องมาจัดใส่จาน อันนี้เขามีตัวอย่างมาให้ นี่เลยค่ะ เป็นชาม น่าจะใส่อันนี้ลงไปนะคะ เหมือนน้ำซุปตามด้วย ตัวนี้มีผักมีไข่ แล้วก็ใส่ใส่ไข่ ครบแล้วอ๋อ นี่ค่ะ มีฝามาให้ด้วย เอาไว้ปิดนะคะ เอาสติกเกอร์มาติดข้างบนนี้ เสร็จแล้วค่ะ อุด้ง แล้วก็มีอันนี้อีกชิ้นหนึ่ง น่าจะเป็น rice ball rice ball มันคืออะไร ต่อไปกล่องที่สามค่ะ ได้เซตโอเด้งนะคะ มีกล่องข้าวแกงกะหรี่ให้เราตัดไปพับเอง ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นกระดาษห่อซาลาเปา แบบนี้แบบนี้ ขนมอีกแล้ว อันนี้ก็คือทั้งหมดที่อยู่ในถุงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองจัดเซตโอเด้งกัน มีไข่ ไข่นอนอ้วนอยู่ตรงนี้ อ่ะ นี้มีหม้อฝาไว้ก่อน ใส่น้ำซุปลงไปค่ะ แล้วก็ไรง่ะ ใส่ไข่อ้วน ไข่อ้วนลงไป อันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้เดานะคะ ตามด้วยปลาหมึกหนวดปลาหมึกแล้วก็หมดแล้วปิดฝาได้เลย อันนี้ก็คือถ้วยหรือหม้อหม้อโอเด้ง อ่ะ เราวางฝาไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ อุ๊มีเครื่องดื่มมาอีกขวด ตะเกียบค่ะ แล้วก็ซาลาเปา อันนี้เราจะต้องมาตัดกระดาษห่อก่อนนะคะ กล่องที่สี่แล้วค่ะ มันคือ hot snack เป็นของกินเล่นร้อนๆ โอ้โห อู้อะไรรุน ด้านหลังมีเป็นป้ายโฆษณานะคะ กระดาษห่อ แล้วก็ป้ายราคาค่ะ เราต้องใส่ตะแกรงเข้าไป แบบนี้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นฮอทดอกค่ะ อ่ะ เข้าไปข้างใน เจ้าตัวนี้เหมือนไก่ทอดเลยอะแต่เราจะต้องตัดกระดาษอันนี้นะคะ มาห่อ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อ่ะ ไปนอนข้างในก่อนนะคะ เขามีซอสมาให้ด้วย โอ้ จิ๋วมากอะเป็นซอสมะเขือเทศแล้วก็มัสตาร์ด อ่ะ ใส่เข้าไปด้วยกัน กลัวซอสหาย นี่นะคะ นี่ก็เป็นของจิ๋วทั้งหมด สี่ เซตที่เราแกะไปวันนี้นะคะ ยังเหลืออีก สี่ กล่อง เดี๋ยวเรามาแกะกันต่อคราวหน้าค่ะ ฝ้ายจะได้เตรียมกรรไกรมาประกอบพวกนี้แล้วก็ฉากด้วยค่ะ ยังไม่ได้ประกอบฉากร้านเลยอะจะได้เอาอาหารไปจัดวางใส่นะคะ วันนี้ไปแล้ว ใครชอบของจิ๋วเหมือนกันมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ บ๊ายบายมันเป็นแบบไซส์จิ๋วอะเราเคยลองเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนั้นเป็นสีใสกิ้งแบบ crystal clear แต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นสีที่หลากหลายมากเลยอะแล้วชื่อสีนี่คือทำให้อยากรู้ว่า